ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮะ วันนี้หมาจะกลับไปล้างตาล้างตูดในเกม Draw or Die กันอีกแล้ว เกมที่เราจะต้องแข่งขันกันวาดรูปและเดิมพันด้วยชีวิตก่อนหน้านี้หมาแพ้ลูกกูพี่ไปหมาก็เลยตุยเย่ใช่ไหมฮะคราวนี้หมาเชื่อมั่นว่าหมาจะต้องเป็นผู้ชนะแน่นอน ไปดูกันดีกว่าว่าการล้างตาล้างตูดครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ Let's go เฮ้ยพี่หลอก
เฮ้ยลูกกระจอก husky
มันถึงเวลาล้างตาล้างตูดของเราแล้วลูกกูพี่
อะไรล้างตรงล้างตาอะไรฉันมาป้องกันแชมป์แกนั่นแหละมาล้างตาล้างตูดอยู่คนเดียว
ก็ครั้งที่แล้วลูกพี่ชนะ husky แบบฟุกฟุกอ่ะ
อันเนี้ย ฟุกกี่โมงฝีมือล้วนๆ
เฮ้ยมีแต่ เอฟ ซี มาประท้วงว่า husky วาดน่ารักกว่า
เฮ้
วันนี้ละหมาจะมาล้างตาให้ เอฟ ซี ภาคภูมิใจ มาดูกันดีกว่าว่าใครจะวาดสวยที่สุด
จัดไปส่วนจะจะป้องกันแชมป์ให้ดู husky ลุยกันเลย
แต่ก่อนจะไปพี่เหรอ
อืมของมันต้องมี husky นี่เลย
ลูกพี่เอาอันนี้เหรอยายแมงมุมขึ้นน่ะ
ขาตั้งวาดรูปฮาโลวีนให้มันเข้าธีมหน่อยไง
มาไม่เลยบอก
ตังค์แกไม่พอสินะ
มาตั้งพอซื้อได้แค่อันนี้อันเดียว
โทรมาสงสารที่หน้าโง่
อันนี้ก็ได้
อันนี้คือขาโต๊ะเลอะๆเฉยๆด้วยนะ
ใช่
Let's go husky มาด้วยขาตั้งเสียงเครงที่มีแมงมุมเกาะได้แหละฉันจะเอาชนะแกอีกหนึ่งครั้ง
ลูกกูพี่มี เอฟ ซี มาหมาขอเจรจาพูดคุย
<laughs> เจรจาเจรจาพูดคุยเลยเหรอะ
นี่เลยห้องนี้เลยละกัน
มาโง่ฉันยังไม่ได้วอร์มนิ้วเลยอะวันนี้อาจจะวาดไม่สวยก็ได้นะ
หมาก็ไม่ได้วอร์มอุ้งตีนเหมือนกันแหละพี่ล็อกไม่เป็นไรหรอก
เอาแกใช้ตีนวาดเหรอ
แล้วหมาที่ไหนมีนิ้ว
เฮ้ย <laughs> กลับมาอีกแล้วเหรอไอ้สองคนนี้นี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมของฉันจะไม่ชื่อว่าไอ้หัวแปรงคนดีคนเดิมที่จะมาให้โจทย์ในการวาดรูปของพวกแกยังไงล่ะ
เดี๋ยวพี่ชายหัวแปลงหน้าดำ
กฎกติกาก็เหมือนเดิมอย่าลืมนะว่ารูปของคนที่ห่วยแตกที่สุดจะถูกคัดออกและคนคนนั้นจะต้องตายมาเริ่มที่รูปแรกกันเลยรถรถยนต์โอ้โน husky ฉันลืมอ่ะมันมันกดอะไรวาดอะไรตรงไหนวะเนี่ยแย่สิ
เอิม no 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 งั้นหมาต้องลดคุณปู่อีกแล้วตามเคย
โอ้ no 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 husky จะวาดทันไหม
ทันที่แปลว่า
ไม่เคยทันอยู่แล้วเกมนี้
หมาวาดรถไม่เก่งอะ
ฉันก็วาดรถไม่เก่ง
หมาวาดเก่งแต่ของกิน
มีไฟเราต้องมีไฟด้วยไฟหน้าไฟหน้าอยู่ตรงนี้แล้วกันแล้วก็มีกระจังหน้า
มาลงสีก่อนเหมือนเดิมสูตรโกงฮัสกี
เฮ้ยจ้ริงด้วยฉันลืมลงสีอ่ะแย่แล้ว
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะทุกคนเพราะว่าเกมที่เวลามันน้อยหมา
husky หลังคาบูดเบี้ยวไปจำนวนมากเลยช่วยฉันด้วย husky
มายังเอาตัวเองไม่รอดเลยพี่ละกุลหรอก
ทุกคนครับครั้งนี้เราจะแพ้ husky ก็ตาได้แหละครับวาดไม่ทันแล้วครับล้อล้อล้อใหญ่หน่อยแล้วกัน <laughs> เป็นรถแบบบิ๊กฟุต you know
No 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 พวงมาลัยพวงมาลัย
husky รถจะไม่มีสีเลยอ่ะจะหมดเวลาแล้วอ่ะ
โอ้โนพี่
รถมันต้องแดงมันถึงจะแรงฤทธิ์ไง
รถหมาเป็นรถสปอร์ตมีที่นั่งเดียวพี่
รถแดงเอาสีแดงมาเปลี่ยนสียังไงเปลี่ยนสียังไงอ๋อนี่ไงโอ้โหมันต้องเลื่อนมันต้องเลื่อนสีอีก
ลูกกูพี่ข่าวดีสิบห้าวิสุดท้าย
ลาก่อย husky คราวนี้วาดไม่ทันของแท้
วาดไม่ทันที่แบบว่า
ที่แปลว่าวาดไม่ทันจริงสี่วิ
ว้าวจ้า ลูกพี่หมาพูดเลยว่ารถแดงของหมานั้นน่ารักหมา
อย่างที่บอกนะรูปที่ห่วยที่สุดเดี๋ยวจะต้องตายขอเวลาคำนวณแป๊บระบบ เอ ไอ กำลังทำงาน เอาล่ะเตรียมรับชมรูปวาดของแต่ละคนได้เลย
ถั่วต้ม
อะไรอะไรอ่ะ
นี่ของพี่ร้องแน่นอน
รถสนิมขึ้นไปเนี่ยรถเลอะซอสมะเขือเทศอืม
โอ้ยรถอันนี้น่ารักมันรถเยลลี่
ก็น่ารักใช้ได้อยู่ดูเป็นรถเออ
ทำไมทุกคนรถแดงหมดเลยทุกคนนัดกันมาเหรอ
รถแดงจะได้มีแรงขับไงอันนี้อะไรหมูเหรอ
เฮ้ยนี่รถสีชมพูหน้าตาเหมือนมันหมาน่ะเหรอ
ของไอ้ husky แน่นอน <laughs> โคตรบูดโคตรเบี้ยวแล้วรถอะไรของแกวเนี่ย อันนี้ก็ดูออกนิดหน่อยวะที่เหลือดูไม่ออกเลยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอันนี้น่ารักมาก
อันนี้มันเป็นรถของนักวาดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหทำไมดูดีขนาดนี้ husky เอาละ
เอาแล้วพี่หรอกหรือว่าวันนี้เราจะตุยแย่คู่เพราะเพื่อนวาดเก่งหมอ
รูปของเมื่อกี้คือรูปของผู้ใดนะศัตรูตัวฉกาจ
อันนี้แท็กซี่อะพี่หรอก
เออมันรถแท็กซี่อะไรเนี่ยจงเลือกรูปที่คิดว่าห่วยที่สุด
ก็คงต้องเป็นถั่วแหละพี่หรอก
ฉันเอาขยุกขยุยอันแรกแล้วกันนะ
ไอ้ขยุกขยุยถั่วต้มวันแรกก็ไม่ได้ลงสีด้วยอันอื่นเขายังลงสีกันเลยอะ
ของฉันนับไหมวะว่าลงสีอ่ะ
ลูกพี่ถ้าเราเลือกโหวตโดน เอฟ ซี ตุเย่ทำไง
และจงเลือกรูปที่ดีที่สุด
ลูกพี่หมาต้องให้ของเพื่อนอะ
แต่ฉันให้ของแกแล้วกัน
หมามีความยุติธรรมเป็นอย่างหมา
แต่รูปนี้ก็สวยจริงๆนะจากใจเลย
มีงงมีเงาที่พื้นด้วยเราต้องไม่โกงเกม
เจ๊ไปคนแรกละเจ๊รูปต่อไปผีเสื้อ
ว้าวผีเสื้อมันต้องมาคู่กับสิ่งนี้
เออเอาเอาเอาอีกแล้วอีกแล้ว มือมันลั่นอีกแล้วมือลั่นอีกแล้วโอโน husky จะทันไหมทันกี่โมง
ลูกพี่ถ้าวาดวาดอยู่แล้วเน็ตหลุดนี่หมาร้องไห้เนาะ
ร้องไห้เป็นภาษาสเปนเลยแหละโอ้ husky ฉันไม่ได้ลงสีอะไรทั้งนั้นเลย
หมายังไม่ได้วาดตัวผีเสื้อเลยสักนิดเดียวพี่หรอก
ลืมไปว่าเกมนี้มันต้องเริ่มด้วยการลงสีก่อนมันถึงจะมีชัยไปกว่าครึ่งของฉันนี่บอกเลยว่าเป็นผีเสื้ออัญชันน้อยกลอยใจ
ผีเสื้ออันชันเหรอ
ใช่
ชันที่มันแปลว่าสูงมากใช่ไหมอ่ะ
ตุ้ยดอกไม้ที่จะดอกไม้จะกวนตีนไปถึงไหนเนี่ย husky
นี่เลยอูผีเสื้อหมาฟุ้งฟริ้งสีชมพูชมพู
ผีเสื้อมันตัวสีอะไรวะ husky สีน้ำตาลน้ำตาลป่ะวะ
สีบานเย็น
ไม่มีประโยชน์เลย
งั้นตัวผีเสื้อของหมาเป็นสีน้ำตาลแล้วกันนี่เลยแล้วหมาก็จะมีแบบว่า หนวดน้อยก่อยใจ
เหลือยี่สิบวิแล้ว husky
ทำไมมันเร็วจังอะ
นั่นเด็
ลูกพี่หมามีปัญหานิดหน่อย
อะไรกัน
ผีเสื้อมีกี่ขา
ผีเสื้อมันไม่มีขาไม่ใช่เหรอมีขาด้วยเหรอ
ก็มันเหมือนหนอนน้อยมันก็ต้องมีขาเด้
ไม่รู้แล้วว่าตัวใครตัวมันจังหวะนี้เอาสีชมพู
ว้าวซ่า
มันหมดแล้วเหรอวะมันปรับเวลาไปเนี่ย husky
ทำไมเมื่อกี้หมายังรู้สึกว่ามันเหลือสิบกว่าวิอยู่เลยอะ
กำลังจะตัดเส้นเลย
ว้าวอันนี้ของพี่ร็อคใช่ไหม
รู้ได้ไงวะ
ก็พี่ร็อคบอกว่าของพี่ร็อคเป็นสีฟ้า
อันนี้อะไรอ่ะผีเสื้อกี่โมงอ่ะ
ว้าวอันนี้ก็ผีเสื้อนะพี่ร็อคแต่มันลงสีไม่ทัน
ชัวร์ <laughs>
นี่แมงเม่าบินเข้ากองไฟชัดๆเลยพี่ร็อค
อันนี้ออกแนวเหมือนผึ้งอุ๊ย ไอ้ husky ใช่ไหม
ใช่ตัดเส้นไม่ทัน
หน่อยแน่ว่าจะน่ารักเชียวนะเอิ่ม
นี่อะไร
หนังกระติกอะ
หนังกระติกกับเยลลี่อุ้ยนี่ของเพื่อนคนเมื่อกี้
อุ๊ย นี่ไง นี่ไง นี่ของเพื่อนคนที่จะมาเป็นคู่แข่งขันตัวฉกาจกับเรา
อุ้ยอันนี้ของน้องแพรวาคนข้างๆ husky แน่เลย
น้องแพรวาก็วาดใช้ได้อยู่นะ
อันนี้แมงสาบชัดๆเลยพี่ ว้าวพี่ร็อคเราเลือกยากเลยทีเนี้ยเราเอาตัววายแล้วกัน
ไอตัวไว้นี่แหละกันเป็นรูปที่เอ่อดูแล้วแย่ที่สุดขอโทษด้วยนะเพื่อนจงเลือกรูปที่ดีที่สุด
มาก็ต้องให้พี่ร็อคอะ
ฉันก็ต้องให้แก
ของพี่ร็อคมันสวยงามมากทุกคนถึงแม้ว่าจะตัดเส้นไม่ทันและตัวอาจจะเหมือนแมงสาบไปนิดหน่อยก็ตาม
<laughs> ไอ้หมากงอนี่มันหลอกด่าหรือหลอกชมวะเนี่ย
มาชมจริงๆ
วินดี้สองเจ็ดเจ็ดห้าบายบาย ต่อไปโคมไฟโอ้โนโคมไฟโคมไฟ
ว้าวหมาไม่ได้วาดอะไรเลยพี่ร็อคอยู่ดีมันโผล่อะไรมาไม่รู้เต็มไปหมดเลย husky จะทำสิ่งที่ทุกคนมองจากดาวอังคารก็รู้ว่าเป็นโคมไฟ
ทำไงอะ
เพราะมันให้แสงสว่างไงพี่
โคมไฟก็ต้องมีคอยาวๆแล้วก็ต้องมีฐานด้วยมีฐาน
หมาจะแสดงฝีมืออย่างเต็มที่
ลงสีก่อน
หมาไม่อยากจะตุยเย่แล้วว้าวเหลืออีกแค่หกสิบกว่าวิพี่
จริงเหรอวะทำไมมันรวดเร็วซะเหลือเกินขนาดนี้โอ้ my god ใครจะไปทัน
โคมไฟของ husky เนี่ยเป็นโคมไฟแบบคลาสสิกที่มีกันทุกบ้าน
คลาสสิกด้วยกันเหรอสามสิบกว่าวิว่ะ husky
วาวซ่าลงสีผิดด้านด้วยไม่เป็นไรหรอก
โคมไฟเรามีข้อต่อนี่มีแสงและเงาเล็กน้อยมีฐานของโคมไฟด้วยเดี๋ยวเขาไม่รู้เป็นโคมไฟทำไส้ให้มันก่อนไส้ทุเรศว่ะ
ว้าวซ่า
<laughs> ไส้ทุเรศว่ะขอวาดไส้ใหม่ สองวิหมดเวลา
ว้า
หมดเวลา
ว
อะไรอ่ะ
ไฟช็อตไฟไหม้เนี่ย
อัน
มันมันช็อตจนมันไหม้แล้วพี่เหรอ
อันนี้ไฟลัดวงจรป่ะ
อุ้ยนี่ของพี่ร็อคแน่นอน
รู้ได้ไงอ่ะ
มาจับลายเส้นพี่ร็อคได้
อันนี้ของคู่แข่งเราปะเนี่ย husky
อันนั้นของ husky เอง
เมื่อ <laughs> กี้ของแกเหรอไอ้โคมไฟจีนเมื่อกี้เหรอ
ก็มีแสงสว่างในที่มืดไงมันเป็นโคมไฟ
อันนี้เหมือนฝักบัวอาบน้ำ
อุ้ยอันนี้แต่เพื่อนลงสีสวยใช้ได้เลยเนาะ
นั่นสิ
อุ้ยอันนี้ก็ดูออกว่าเป็นโคมไฟ
ก็จริงนะโคมไฟวางข้างเตียงด้วย
อุ้ยอันนี้ก็ปุ๊กปิ๊กนานละ
เอาละสิ husky เรามีคู่แข่งตัวฉกาจแล้วจงเลือกรูปที่คิดว่าแย่ที่สุดในนี้
ก็ต้องเป็นอันไฟช็อตไฟไหม้อยู่แล้ว
ขอโทษนะเพื่อนแต่มันดูเหมือนไฟลัดวงจรไปหน่อยอะ
ลูกกูพี่
ว่าไง
โคมไฟของลูกกูพี่กับเพื่อนมันเหมือนกันมากเลยเนาะ
มันไม่เหมือนของเพื่อนหัวมันเหมือนงูเลย
ถ้าเอาที่รูปทรงของลูกพี่สวยกว่าแต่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 ถ้าเอาลงสีของเพื่อนสวยกว่า
ถ้าเลือกของเพื่อนเนี่ย husky สุดท้ายเราจะแพ้แน่นอนเลยนะ
มันเลือกพี่ล็อกไงเพราะอย่างน้อยรูปทรงมันเหมือน
เอาแต่ฉันเลือกของเพื่อนว่ะ
ลูกพี่ไม่เลือกของ husky ได้ไง
กดผิดนะ
ว้าวดินสอเอ๊ะคุ้นๆแล้ววาดไปยังอะพี่เหรอ
เฮ้ย ดินสอแล้ววาดไปแล้วดีกว่าคราวที่แล้ว husky ไม่เป็นไรซ้ำแล้วกันถือว่าซ้ำ
โอ้พี่ชายหัวแปลงไม่มีไอเดียเลย
พี่
โจทย์ซ้ำโจทย์ซ้า
พี่ชายหัวแปลงไม่คิดอันอื่นบ้างเลยเหรอ
มาเปลี่ยนสีดินสอนะพี่เหรอ
ฉันสีเดิมอ่ะฉันขี้เกียจนึกหัวดินสอมันต้องสีอะไรวะ
ก็สีตามดินสอข้างในพี่เราอย่าติดตองได้ป่ะ
น้อยแน่
เชื่อไหมลูกกูพี่ทุกคนต้องวาดดินสอมุมเดียวกันหมดแน่นอน
ดินสอมันจะมีให้วาดสักกี่มุมไหม husky
มันไม่มีใครวาดดินสอเปลี่ยนไส้
โอ้โห งั้นแกก็จัดไปแล้วกันถ้าจะยากขนาดนั้นละก็นะ
มันวาดยากเกินไปใช่ไหมอะ
แกลองไหมล่ะ
เวลามันไม่พอให้เปลี่ยนไส้อะพี่
ก็นั่นแหละประเด็นวาดดินสอหัวเบี้ยวหัวบวชด้วยจะเกยนี่ตรงนี้มันต้องมีไอ้สีทองทองที่เอาไว้กั้นยางลบด้วยเพราะตอนเด็กๆเนี่ยฉันกัดบ่อย husky ฉันจำได้
ลูกพี่กัดดินสอด้วยเหรอ
แกไม่เคยกัดนะแกกัดทุกอย่างในบ้านฉันนั่นแหละ
มาแค่กินมันเข้าไป
หนักกว่าเดิม
หัวสั้นเจ็ดวิสุดท้าย
โอ้โหห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
ว้าว
ดินสอฉันเหมือนนิ้วเลยว่ะ husky เอิ่ม
อันนี้ก็ดูดินสอนะพี่
กล้วย เอิ่ม
อันนี้ของพี่เหรอ
รู้ได้ไงวะ
มาจำลายเส้นได้
อันนี้ของแกหรือเปล่าวะ husky
ใช่แล้วทำไมลูกพี่ไม่มั่นใจ
ทำไมมันอ้วนจังเลยอ่ะ
ดินสอแท่งต่ออุ้ยคนนี้ก็วาดดูดีแต่มันเหมือนผู้กันน่ะ
ฉันว่ามันเหมือนปากกากล้วย
บานาน่าโบ๊ท
กล้วยมาอีกแล้วเอิบ เอิบเอิบ
เออ อันนี้เหมือนปลาพี่ล็อกเหมือนปลาแซลมอนกระโดดทวนน้ำ
จงเลือกรูปที่คิดว่าห่วยที่สุดอืม
ก็ต้องเป็นบานาน่าโบ๊ทแหละพี่เหรอ
ฉันเลือกอันแรกกันอุตส่าห์วาดแบบไม้บรรทัดมาให้และจงเลือกรูปที่ดีที่สุดอันนี้ต้องให้ husky ว่ะมันเฉิดฉาย
อันนี้หมาก็ให้พี่เหรออันนี้มันดูไม่ค่อยเหมือนดินสอเท่าไหร่ทุกคน
ใช่มันดูเหมือนปากกาหมึกซึม
ลายเส้นดินสอมันเป็นหมึกซึมอ่ะ
แต่จริงๆเพื่อนคนนี้วาดสวยมากเลยนะ
ใช่แล้ว
ลาก่อนเจเบคอนแพรวาห้าสามศูนย์สองแบร
ลูกพี่หมาเป็นเลยบอก
อะไรอ่ะ
เขาคือ เอฟ ซี เรา
เอาเลย <laughs> โนนอ๋อโนขอโทษเจ๊แพรวาอ้าวมงกุฎมงกุฎ husky รูปต่อไปมงกุฎวาดยังไงวะ
งานงอกมงกุฎสีทองแล้วกัน
มงกุฎต้องสีทองอยู่แล้วล่ะรู้เข้าใจแต่ว่ามันทรงไหนเนี่ยสิ
ทรงที่ใจเราต้องการพี่
แอบเปิดรูปดูได้ไหมวะ
ทานกี่โมงเลยถ้าจะเปิดรูป
ไม่ทันหรอก
งั้นนี่เลยหมาจะทำมงกุฎสีทองอลาม
มงสะกดมีสีทองไว้ก่อนจะได้ดูเหมือนเหมือนไว้ก่อนทันไม่ทันว่ากันอีกทีซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะทันหรอก
งั้นหมาจะใส่อัญมณีเอาไว้ตรงกลาง
เออมันต้องมีอัญมณีหลักสีหลักสักสันด้วย
มีความแวววับของอัญมณีด้วย
สิบวิ
ว้าวสิบสองวิ
สิบวิแล้ว husky เอาอะไรไปทันวะ
แปดวิสุดท้ายงานเข้าแล้วล่ะพี่
ชัวร์เลย พุท
เฮ้อ ลูกของพี่เขาเริ่มปรับเวลาให้มันเร็วขึ้นกว่าครั้งที่แล้วหรือเปล่า
ฉันก็ดูไม่ทันเหมือนกัน
ทุกคนเราเหลือกันแค่สี่คนนี่ของพี่เราก็เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่อะไรไอ้มดแดง
อันนี้แหละของฉัน
มันมงกุฎยังไง
อันนี้ของไอ้ husky
ใช่แล้วมงกุฎน่ารักไหมฮะ
โอ้มันจะอุตส่าห์วาดเงามาอีกอุ้ยของเพื่อนคนนี้ที่เป็นคู่แข่งเรามีวาดหน้ามาให้ด้วยน้อยแน่
อุ้ยเขาเป็นมงกุฎคล้ายๆของ husky ด้วยอะเป็นสีแดงทำไมทุกคนมีเครื่องประดับเป็นสีแดงหมดเลย
คนนี้กูตกรอบแน่เลยว่ะ husky
โอนโนก
โอ้ no
ก็มงกุฎพี่เหรอกับมันมันเหมือนตาไอ้มดแดงมา
โอ้ no ทุกคนนี้แล้วกันอันนี้แล้วกันอะ
มาช่วยพี่ล็อกละกันทุกคนมาแอบโกงนิดหน่อยจริงๆมันต้องกดพี่ล็อกแล้วล่ะ
จงเลือกรูปที่สวยที่สุดก็ต้องเป็นไอ้ husky แล้ววะ
อันนี้หมาให้เพื่อนเพื่อนว่าเร็วมากคนที่มีหน้าทุกคนมาภาวนาให้พี่ล็อกไม่ตุเย่กันเนาะ
แล้วคนที่จะต้องไปคือ อุ้ยรอดว่ะ husky ฉันรอดว่ะต่อไปเรือเอ๊ะ
อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ว่ะ husky คราวที่แล้วมันเป็นมันเป็นเรือใบคราวนี้มันเป็นเรือเฉยๆอะ
งั้นหมาคงต้องเป็นเรือแบบโมโนโครมแล้วล่ะพี่เหรอ
โมโนโครมคือคืออะไรขาวดำเนี่ยเหรอ
ใช่ ต้องเป็นเรือขาวดำแล้วล่ะจุดเนี้ย
แนะนำให้ทุกคนนะทำคิดอะไรไม่ออกลงสีมันไปก่อน
ใช่แล้วงานงอกเป็นจำนวนหมา
ยังไม่งอก
อุ้ยมันมีเดี๋ยวนี้มันมีจุ่มสีแล้วนี่พี่เหรอ
เอามีแล้วเหรอ
ทำไมฉันไม่เป็น
<laughs> มาบอกตอนนี้ขอบใจนะ husky คงอ่ะ ตัดเส้นเลยก็ได้วะไม่มีจะเสียแล้วจังหวะนี้
husky จริงจังเกมมิ่งแล้วพี่เหรอ
มาภาวนาให้พวกเรารอดกันด้วยนะ husky จริงจัง drawing ตอนนี้
หมอมาวันนี้เพื่อหมามาล้างแค้นแต่หมากลัวว่าหมาจะตุเย่อีกรอบ
สิบวิว่ะ
no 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 no
เจ็ดวิ no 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 สามสองหนึ่ง อ๊บ
ว้าว
เวลาหมดโคตรไวอ่ะ
สามคนสุดท้ายใครจะเป็นผู้รอดชีวิต
สี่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 คน
เอาก็มันเหลือแค่สามอ่ะว้าวอันนี้ของเพื่อนใช่ไหมหรือพี่ล็อก
อันนี้ <laughs> รังนกหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ดูเป็นเรือ
อันนี้ของพี่เหรอ
วายไม่ใช่ว่ะ
กะลามะพร้าวโอ้อันนี้ของพี่เหรอ
<laughs> อันนี้ต่างหากของฉัน
ทำไมมีแต่คนวาดสวยมาตุเย่แน่เลยพี่
โอ้ยของแกก็น่ารักอยู่จะมีนี่มีห่วงสยางด้วย
อันแรกเขาลงสีสวยมากเลยนะคะแต่มันดูไม่ออกอะ
แต่มันดูเหมือนรังนกอะขอโทษนะ
มาเลือกอันกลางแล้วกัน
ฉันเลือกอันแรกว่ะความคิดเห็นแตกต่างเล็กน้อยและรูปที่สวยที่สุดจงเลือกมา
มันก็ต้องเลือกพี่หรอก
อ่ะให้ husky ก็ได้มาสานฝันให้มันหน่อย
ดูพี่มาโกตุเย่
และคนที่จะต้องถูกคัดออกนั่นก็คือ
ทุกคน husky จะรอดหรือเปล่า
โอ้พี่ชายที่มีเอ่อรูปวาดทะลุหัว
เออพี่ชายติดธงชาติฟิลิปปินส์ด้วยละก่อยฮามาบูไฮ
โอ้รูปต่อไปเรนโบว์โอของถนัดเลยง่ายๆ
เฮ้ยอันนี้หมามั่นใจหมาต้องวาดออกมาได้ดูดีแน่นอนหมาจะต้องวาดสิ่งที่อยู่ใกล้กับ rainbow ก่อน
นกเหรอ
ก้อนเมฆไง rainbow สีอะไรบ้างอะ
ม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงจำไว้ตอนเรียนไม่รู้จักตั้งใจเรียนเลยแกเนี่ย
โนนโนโนมันมีแค่ไม่กี่วิเอาพี่เราวางงานเขา
อะไรเหลือตั้งเจ็ดสิบวิจะรีบไฟลอนโตดไปไหน
ทุกคนตอนนี้ husky โลกเป็นจำนวนมา
นี่แล้วก็ต้องมีก้อนเมฆนิดนึงแล้วกัน
มันมีปัญหานิดหน่อย
อะไรกะ
เรนโบว์สีสีไม่ครบ
ปัญหาเยอะเหลือเกินนะแกเนี่ยโอ้เหลือสามสิบวิทุกคนกำลังจริงจัง drawing ครับทุกคนตอนนี้
ใช่แล้วตอนนี้ husky กับลูกพี่จะเงียบเป็นพิเศษเลยอะ
ไม่อยากแพ้ทุกคนอยากชนะหมดเลย
หมามาเพื่อล้างตาล้างตูดหมาไม่ได้มาเพื่อตุยเย่
มีฟุ้งฟิ้งหน่อยดีกว่าเหลือสิบวิแล้ว husky จะทำอะไรก็รีบทำนะ
หมากำลังวาดท้องฟ้าที่น่ารัก
แปดวิ husky ห้าวิหกวิ หมดเวลา
ว้าวซ่า ทุกคนมาลุ้นกันว่าเราจะตุยเย่หรือเปล่าอุ้ยของเพื่อนน่ารักเป็นจำนวนมา
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยมีเหมือนเรนโบว์ฟุ้งฟิ้งพุ่งออกมาจากอะไรสักอย่างหนึ่ง
อันนี้ของพี่ร็อคแน่นอน
ถูกต้องอุ๊ยของไอ้ husky ทำไมเมฆมันดูตุ่นๆ
ก็ก็ก็เรนโบว์มันมาหลังฝนตกไม่ใช่เหรอลูกพี่อันเนี้ย
เออ
เพื่อนก็สวยกว่าจริงๆนะพี่
เออ ไม่ช่วยกันหน่อยเหรอ husky
ทุกคนเราโหวตให้ใครดีอุ๊ยพี่ลองมาโหวตให้เพื่อน
จงเลือกรูปที่สวยที่สุด
ลูกพี่ถ้าหมาเลือกอันที่สวยที่สุดกับอันที่ทุเรศที่สุดเป็นอันเดียวกันมันจะเป็นไง
ได้ด้วยเหรอไม่ได้
งั้นหมาให้พี่
ฉันใกล้แกแล้วกัน
ทุกคนเราโกงไปจำนวนหมา
บายบายพี่ชายโทบิโอะขอโทษนะพี่ชายไม่ได้โกงจริงๆ <laughs> หนังฉายภาพซ้อนย้อนความเดิม husky
มาดูกันว่าเราสองคนใครจะเป็นผู้ชนะ
และคนที่ได้รับการโหวตรูปภาพเยอะที่สุดและเป็นผู้ชนะนั่นก็คือ <laughs> จะ
เย้ในที่สุด husky ก็เป็นผู้ชนะ ในที่สุดเราก็ล้างตาล้างตูดได้ทุกคน
คารวะท่านอาจารย์
ถึงแม้ว่าจะเป็นการชนะแบบหวาดเสียวกลัวเพื่อนชนะก็ตาม
เกือบไปแล้วเขาเนี่ยเกือบไปนิดเดียวเอง
ถ้าทุกคนอยากให้หมากับลูกพี่มาเล่นกันอีกมาแข่งกันอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วย ลิงก์แบบนี้อยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะทุกคน อุ้ยลูกพี่
ว่า
มาตั้งพอซื้ออันนี้
เอ๊ะ อุ๊ยอันนี้น่ารัก
ชิงชู